พี่คะแน่ใจนะว่าเรามาถูกที่นะเจ้านายไฟฉายเป็นอะไรนะรู้สึกว่าถ่านจะหมดนะเหมียวอะไรกัน
นี่เบาๆหน่อยสิเดี๋ยวก็ได้ตายกันหมดหรอกไม่รู้หรือไงว่าที่นี่มันมีอะไรพิเศษนะอุ้ยน่ากลัวขนลุกเลยนะเนี่ยคุณเจนเห็นอะไรหรือเปล่าครับ
ตอนนี้เจนสัมผัสได้กับพลังงานบางอย่างแล้วค่ะคุณแท็กทุกคนเงียบหน่อยนะคะอะไรกันคะหนูไม่เห็นจะรู้เรื่องอะไรเลยอะเจ้านายเราเข้าไปหลบในห้องนี้กันเถอะนี่มันห้อง2012เดห้องนี้ก็ปกติดีนี่นะไม่เห็นมีอะไรเลย
นั่นน่ะสิคุณเจนเขาเป็นยังไงบ้างครับห้องนี้น่ะ
เรานั่งรอตรงนี้กันดีกว่านะเจ้านาย
ใช่แล้วล่ะเหมียวยิ้มเข้าไว้
พี่คะหนูกลัว
ไม่ต้องกลัวนะคะน้องเราออกไปรอตรงนี้ดีกว่าค่ะอุ้ยขนลุกชะมัดเลยอะเหมียว
เจ้านายนี่มันรูปอะไรนะเสียงอะไรนะ
แท็กเองครับเราต้องออกจากห้องนี้แล้วนะครับคุณเจนว่าอย่างนั้นน่ะ
เอาล่ะค่ะทุกคนต่อไปก็คือห้องเบอร์นี้รับรองใครอยากเจอได้เจอ เจนสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างนะคะเนี่ย
เจ้านาย ไม่อยากดูแล้วอะ
เหมียวห้องนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยอะมันก็มีแค่โครงกระดูกแล้วก็ภาพวาดที่เป็นภาพวาดผู้ชายอ้าปากเห็นฟันหลอน่ะพี่คะ โอ้ตรงนี้ก็เป็นเตียงน่านอนชะมัดเลยอะ ไม่อยากจะเชื่อดูในนี้สินี่มันหนังสยองขวัญชัดๆมีข้อความเขียนให้ขอความช่วยเหลือด้วยนะเนี่ย
เอาไงดีครับเนี่ย
ทุกคนคะเจนสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างพลังงานบางอย่างเป็นรูปร่างชายท้วมสีดำ เห็นชัดเลยไม่ต้องสัมผัสก็เห็นแล้วหนีเร็วใครจะอยู่ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
เหมียวใจเย็น
ไปเถอะ กลัวกลัว ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะแล้วเมื่อกี้นี่มันเป็นภาพอะไรนะเจ้านาย
เหมียวบอกตามตรงใครจะไปรู้แล้วเนี่ยที่นี่มันน่ากลัว
พี่คะคุณแท็กสลบไปแล้วนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต น่ากลัวเหมียวฉันก็กลัวเหมือนกันเนี่ย
ไม่ต้องกลัวนะคะเจนอยู่ที่นี่ค่ะคุณเจนไม่น่าจะช่วยอะไรได้หรอกงานนี้นะ
ออกมาห้องเดิมเฉยเลยนะเหมียวฉันว่า เราไม่ควรจะอยู่ที่นี่แล้วแหละเราไปข้างหน้าแล้วกันห้องนี้แล้วกัน
เด
เอาละฮะคุณผู้ชมตอนนี้คุณเจนก็สัมผัสได้กับพลังงานบางอย่างแล้วนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะที่นี่มันเฮี้ยนมากเลยนะคะเนี่ยเจนไม่คิดเลยว่ามันจะมีวิญญาณที่หลากหลายขนาดนี้เตรียมตัวให้ดีนะคะ วิญญาณอะไรนะคุณเจนอย่าเข้าไปในห้องน้ำเจนเตือนแล้วนะคะ
เข้ามาแล้วอะ
นี่อย่าส่องกระจกสิจ๊ะเดี๋ยวก็เจอหรอก
คุณเจนครับตรงนี้มีศพนอนตายอยู่ด้วย
นี่มันเป็นเรื่องปกติแล้วเนี่ย นอนตายแบบนี้ทำไมไม่มีใครมาดูแลล่ะหรือว่ามันจะเป็นหุ่น ไม่น่าใช่หุ่นแล้ว หนีดีกว่านะ
โอ้เหมียวรู้สึกว่าที่นี่มันจะไม่ปกติจริงๆด้วยอะแล้วนี่มันตู้อะไรน่ะลองกดเล่นดูก่อนละกัน
พี่คะหนูว่าอะไรกัน นี่เธอทำให้เราสามคนเข้ามาในอีกมิติหนึ่งแล้วนะเนี่ย มิติแห่งนี้มันเป็นมิติแห่งโลกวิญญาณ เราต้องทำยังไงล่ะเดินไปก่อนละกันอันนั้นมัน พะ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 
เหมียวใจเย็นมันก็เป็นแค่เกมตู้กดน่ะมันคงไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกมั้ง คุณเจนครับเราจะทำยังไงกันดีล่ะครับเนี่ย
เจนว่าเราควรจะเดินตรงไปนะคะอย่าย้อนไปสิจ้าหนู ผีอีกแล้วนะ นี่ฉันเตือนเธอแล้วนะ เหมียวกลัวกลัวจนเหี่ยวเล็ดกางเกงแล้วเนี่ย
เหมียวอย่านะอันไว้
แม่จ๋า
เหมียวตอนนี้เราออกมาได้แล้วแหละ
อุ๊ยคุณผู้ชมคะตอนนี้เจนเจอพลังงานบางอย่างเจนต้องการจะสื่อสารกับวิญญาณ วิญญาณต้องการอะไร คุณเจนวิญญาณมันกระปิบกระปิบด้วยอ่ะ คุณเจน คุณเจนตายแล้วอ่ะ
เฮ้ยเหมียวอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะคุณแท็กก็ตายแล้วอ่ะแย่แล้วงานนี้อุ้ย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 เข้าห้องนี้ก่อนละกัน
อะไรกันเนี่ย
เมื่อกี้นี้เหมือนเหมียวจะเห็นคุณเจน
คุณแท็ก เจนยังไม่ตายค่ะคุณแท็กก็ยังไม่ตายนะคะ แล้วเอาไงต่อละทีนี้นะเจนว่าเราควรจะไปทางนี้เลยนะคะเข้าไปเลยค่ะมันมีป้ายเขียนว่าให้วิ่งนะ
แท็กสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างนะครับคุณเจนเครื่องสแกนเนี่ยมันดังติ๊ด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 เลยล่ะครับ
คุณแท็กเข้าใจถูกแล้วล่ะค่ะที่นี่เนี่ยมันแรงมากเห็นไหมคะเจนบอกแล้วว่ามันแรงมากจริงๆวิญญาณเขาต้องการให้เราเนี่ยรู้ถึงตัวเขานะคะเอาเป็นว่าเราเล่นตามเกมไปก่อนนะคะทุกคน แล้วน้องสาวคนนั้นหายไปไหนแล้วอะ เจนคิดว่าเขาน่าจะไปพักผ่อนดื่มกาแฟ ไม่จริงหรอก
หรือว่าเขาจะสลายหายต่อยไปในสายลมเหมียวอย่าไปแช่งน้องอย่างนั้นดิ แล้วนี่อะไรเนี่ยเราจะไปทางไหน
เรามาโผล่ตรงไหนเฉยเลย
เป็นอะไรเหรอครับ
เมื่อกี้เหมียวเห็นแล้วเห็นเต็มตาเห็นแล้วอยากกลับมา
เจ้านายมันไม่ใช่แล้วนะเนี่ย
คุณแท็กคะนี่มันคือดวงวิญญาณอีกดวงหนึ่งอันนี้มันไม่ใช่ดวงวิญญาณมันคือศพนะศพมาเต็มห้องเลยอะเลือดสาดเลย
คุณเจนครับแท็กก็เห็นเหมือนกันน่ะพวกวิญญาณเหล่านี้ต้องการให้เราเห็นเหตุการณ์ตอนที่เขาสีมงเท่งนะครับ
แผ่นไม้มีการเคลื่อนไหว
เหมียวใจเย็นได้ไหมเนี่ย ฉันกลัวมากเลยตอนนี้
คุณแท็กคะ ฉันคิดว่าเราควรจะบันทึกภาพพวกนี้ไว้ เพื่อเอาไปให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ ใครจะบันทึกอะไรก็บันทึกไปเลย เหมียวกับเจ้านายขอแยกทางกับคุณแท็กและคุณเจนตรงนี้
เหมียวเราไปกันดีกว่านะ อย่าอยู่เลย อุ้ย นี่มันห้องอะไรนะ นี่มัน ใช่แล้วล่ะครับเหมียวซัง ที่นี่มันก็คือห้องผีสิงอีกห้องหนึ่ง ที่มีความขึ้นชื่อในเรื่องของความเฮี้ยน เอาเป็นว่า ยังไงก็ลองตามผมมาเลยนะครับ
เอาจริงดิ
เอาตามมาสิครับ ไม่มีอะไรที่น่ากลัวหรอกครับ
แน่ใจนะ อะไร ตกใจอะ
เหมียวใจเย็นดิ มันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง อุ๊ยมันมีช่องทางนั้นนะเหมียว เราลงไปเลย
อย่าลง
นี่มันบ่อน้ำในเรื่องผีเรื่องนั้น แย่แล้วล่ะเหมียวซัง เราเผลอลงมาแล้ว งานนี้รับรองเลยนะครับว่าไม่รอด เอาเป็นว่าลาก่อนนะครับ
คุณแจ็ค
เหมียวแย่แล้วเราออกไปไม่ได้ เราออกไปไม่ได้ เรากำลังจะจมน้ำแล้วนี่มัน เมื่อกี้นี้มันเกิดอะไรขึ้นนะเจ้านาย เหมียวเมื่อกี้คงไม่มีอะไรหรอก เธอคิดมากไปเองหรือเปล่า
จริงเหรอเนี่ย
เอาล่ะครับเหมียวซัง ห้องต่อไปคือห้องนี้เข้าไปเลย
เด๋คนนั้นใครนะเอ๊ะทำไมเราเปลี่ยนชุด
นั่นน่ะสิเหมียว ห้องนี้เนี่ยมันเป็นห้องแห่งความลับนะครับ
ใช่แล้วแหละห้องนี้มันเป็นห้องแห่งความลับ
เพื่อนหายไปหมดเลยนะ
อุ้ยเอาไงดีอะเหมียว ไม่มีใครอยู่ตรงนี้แล้วด้วย ทั้งๆที่เมื่อกี้นี้เราเห็นเขาเข้ามาสองคนนะ หรือว่ามันจะมีพลังงานบางอย่างที่เราสัมผัสไม่ได้อะเหมียว
ออกไปเถอะ
อยู่กับพวกเรา อยู่กับพวกเรา มาเป็นพวกเราเถอะนะ
<laughs>
เธอเสร็จฉันแน่นางหนูน้อย <laughs> มาเป็นพวกเดียวกับพวกเรา เธอจะอยู่ที่นี่ตลอดกาล
ใครจะไปอยู่ไม่อยู่หรอก หนีเร็วเจ้านายวิ่งให้สุดชีวิตวิ่งให้สุดชีวิต
เหมียวรู้สึกว่าโรงแรมแห่งนี้มันจะเอียงไปเอียงมา
พยุงตัวให้ดี เงาอะไรใครนะใครใคร
ไม่รู้สิเหมียวใครอะ
ใครออกมาเดี๋ยวนี้นะ
เหมียวอย่าไปเรียกเขาสิฉันไม่อยากเจอนะ
ใครนะ
เป็นอะไรนะเหมียวฉันเจอทางออกแล้ว
ทางไหนนะเอ๊ะอย่าลงไปนะ นี่มันไม่ใช่ทางออกนะ